Hello everyone 你好 สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องธรรมดา Channel จ้า จะพามากินส้มตำปูปลาร้าจ้ะ แล้วก็ผัดหมี่จ้ะ ผัดหมี่หอมๆเลย คือเก่าคือเดิมจ้ะ วิตามินวันละเม็ดจ้ะ วิตามินวันละเม็ดนะจ้ะเด้อ เพื่อสุขภาพและคนที่เรารักจ้ะ อย่าลืมบอกต่อนะจ้ะเด้อ วิตามินตัวนี้มันจะไปซอยสร้างภูมิคุ้มกัน ให้เฮาแข็งแรงและอ่า ไปซอยให้ต่อต้านเชื้อโรคนะจ๊ะเนาะที่เข้ามาในร่างกายเฮาจ้ะ
ซอยผัดซอยผัดหมี่ก่อนจ้ะ อืม แซ่บ อืม ส้มตำ อืม ส้มตำปูปลาร้า ขอใส่มือแล้วจ้ะเด้อ กินจอนมันบ่ได้อรรถรส มานะ คำใหญ่ๆ อืม แซ่บ แซ่บ มาจ้ะมา มาคำใหญ่ๆกัน อืม แซ่บไปจ้ะเด้อ อืม ช่วงนี้มีหยังในตู้เย็นก็ กินไปก่อนนะจ๊ะเนาะ เพราะว่า บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปตลาดสิบสองสิบสามมื้อแล้วจ้ะ ซื้อมาตุนไว้ก็สิบกว่ามื้อ แต่ยังบ่ทันได้ออกไปจ้ะ ซื้อมาตุนไว้ก็หลายอยู่ ซอยๆกันนะจ๊ะเด้อ พยายามอย่าออกนอกบ้านถ้าบ่จำเป็นจ้ะ ถ้าออกไปก็ป้องกันตัวเองนะจ๊ะเนาะ โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าเราไม่ติดต่อกันจ้ะ ฟังทันบ่จ้ะ โรคติดต่อจะไม่ติดต่อ ถ้าเราไม่ติดต่อกันจ้ะ อยู่บ้าน หยุดเชื้อ เพื่อหมอนะจ๊ะเนาะ แล้วก็เพื่อชาติจ้ะ อืม มา ปู ปูจ้ะ ถ้าภาษาจีนก็เอิ้น ผังเสีย อืม เค็มดีแท้ มาคำยังไง มันสวง มา อืม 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 แซ่บ ตอนนี้อยู่ตรงเหนือจ้ะ ประกาศเป็นเขตพื้นที่สีแดงไปแล้วจ้ะ เป็นพื้นที่อันตรายแล้วจ้ะ อยู่บ้านเท่านั้นจ้ะ อืม มา อืม แซ่บ ดูแลสุขภาพด้วยจ้ะเด้อ กินวิตามิน กินวิตามินเยอะๆ ช่วงนี้ก็กินวิตามินเยอะๆด้วยจ้ะเด้อ ซอยใดจ้ะ มันเป็นซอยสั่ง ภูมิคุ้มกันให้ไปต่อต้านกับเชื้อโรคได้ดีขึ้นกว่าเก่าจ้ะ กะประมาณนี้แหละจ้ะ เท่าที่เหลือ ที่เหลือกะไปหาข้อมูลเอาใน Google นะจ๊ะเนาะ วิตามินซีจ้ะ บอกต่อคนที่เรารักด้วยจ้ะนะ มาจ้ะมา ล้างแขนกัน แซ่บสมอยากจ้ะ เผ็ดแซ่บ ไข่ นี่กับไข่ ภาษาจีนเรียก จีตั้น ไข่ไก่ ไข่ไก่จ้ะจีตั้น อืม อืม ช่วง ผัดหมี่หมดแล้วจ้ะ อืมหมดละ กะ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กันในเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้กะ ผัดหมี่เมื่อแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ อำลาพาจากแล้วจ้ะ ดูแลสุขภาพดีๆแล้วจ้ะเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยสุขภาพจ้า คลิปนี้กะไปแล้วจ้า ผัดหมี่หมดแล้วจ้ะ บ๊ายบาย